ส่วนกรณีของคริส วูหรือว่าอู๋อี้ฟานนะครับดาราศิลปินจีนวัย 30 ปีในคดีข่มขืนกระทำชำเรา และล่อลวงหญิงสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมาล่วงละเมิดทางเพศ ล่าสุดเนี่ยมีประเด็นน่าสนใจน่าตกใจไม่น้อยเลยนะฮะกรณีของเขาคนนี้เนี่ยเพราะอันที่จริงเนี่ยยังมีคนบันเทิงอีกไม่น้อยเลยที่อาศัยชื่อเสียงแล้วก็อิทธิพลในวงการของตัวเอง มาล่อลวงผู้เยาว์เพื่อหาผลประโยชน์และความพึงพอใจส่วนตัว ในจำนวนนี้นะครับปรากฏชื่อของพระนางรุ่นพี่คนดังอย่างฟ่านปิงปิง แล้วก็จิงป๋อหรันที่ข่าวบอกว่าไม่เพียงมีพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกันกับคริส วูครับแต่ยังมีส่วนช่วยเลือกเหยื่อวัยผู้เยาว์มาขึ้นเตียงกับคริส วูด้วย โดยประเด็นนี้นะครับนำมาจากแคปแชทสนทนาที่มีการแชร์กันว่อนโลกโซเชียลจีน ที่ระบุว่ามีชาย 6 คนและหญิง 1 คนไปร่วมปาร์ตี้กินดื่มที่คริส วูเนี่ยจัดขึ้น โดยฟ่านปิงปิงครับอาศัยเส้นสายจากที่ออกงานการกุศลของทางการบ่อยทำหน้าที่คัดหาสาวน้อยมาขึ้นเตียงกับคริส วู ขณะที่จิงป๋อหรันครับถูกชี้เป้าว่าชอบไปร่วมปาร์ตี้ที่คริส วูเนี่ยจัด แล้วก็ใช้ยาเสพติดต้องห้ามเป็นประจำ อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องนี้ชาวเน็ตก็ยังฟังหูไว้หูครับ ขณะที่ฟ่านปิงปิง แล้วก็จิงป๋อหรันที่โด่งดังจากหนัง Monster Hunt มีแถลงปฏิเสธข่าวดังกล่าว และส่งเรื่องต่อให้ตำรวจแล้ว โอ้โห นี่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงนะฮะ วงการบันเทิงจีนเนี่ยถือว่าสั่นสะเทือนอย่างหนักเลย แต่ทางฟ่านปิงปิง แล้วก็จิงป๋อหรันเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธข่าวนี้แล้วเรียบร้อยนะฮะ